สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเก้าอี้นวด Makoto รุ่น Boss นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้งานโปรแกรมอัตโนมัติ นะครับ เก้าอี้นวด Makoto รุ่น Boss จะมีโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ให้ทั้งหมด สิบแปด โปรแกรมเลยนะครับ สังเกตตรงนี้เลยครับนี่เวลาเรานวดนะครับ เราสามารถเลือกโปรแกรมอัตโนมัติในการนวดได้นะครับ นะครับ เราอยากนวดเรียกเรากดได้เลยนะครับครับหน้าจอมันก็จะเรืองแสงออกมาเป็นโปรแกรมที่เราเลือกคือ Relax นะครับ ครับเราเลือกนวด Full Body นะครับ เก้าอี้นวด Makoto รุ่น Boss นี้จะมีโปรแกรมอัตโนมัติให้เลือกนะครับ ทั้งหมด สิบแปด โปรแกรมนี่ฮะ ครับจะมีโปรแกรมบอกเลยครับเนี่ยไล่มาเลยครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เราเมื่อยอะไรนะครับเขาก็จะบอกว่า อ่าแต่ละโปรแกรมนวดอะไรเห็นไหมครับ เรากดเลือกดูได้เราอยากนวดอะไรนะครับ กดกลับมาด้านหน้านะครับ นะครับ ในตัวจอของรีโมทนะครับ ตัวโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หน้าจอนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด แปด auto นะครับ สมมติเราอยากนวด relax นะเรากดเลย หนึ่ง อันนี้เขาเรียก auto หนึ่ง หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อยากนวด full body ครับ มันจะขึ้นไหมศูนย์ สอง คือ auto สองนะครับ นับนะครับ จาก นะครับซ้ายมาขวาครับหนึ่งนะครับ auto หนึ่ง auto สอง auto สามเห็นไหมครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับ auto สี่ เห็นไหมครับ auto ห้า ครับ auto หก auto เจ็ด auto แปด พอถึง auto แปดนะครับนะครับ auto แปดก็คือหน้าจอของตัวนี้ในด้านหลังตัวนี้ นะครับ auto แปดก็จะเน้นเป็นการนวดแบบ Chinese Massage นะครับ เราจะกดเปลี่ยนจาก auto แปดไปยังไงก็กด ตัวนี้ครับคำว่า more mode นะครับ กดไปเลยครับ มันจะเปลี่ยนเป็น เก้า เห็นไหมครับ หน้าจอมันจะขึ้นศูนย์ เก้า ก็คือ auto ที่ เก้า กดไปอีกครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ กดตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ จนถึง สิบแปด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น auto สิบแปด นะครับ เราอยากจะกลับมานวด auto หนึ่งเราก็มากดตัวคำว่าโปรแกรม Relax นะครับ กดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะเป็น auto หนึ่งนะครับ นับจากซ้าย ไปขวานะครับเนี่ยตามนิ้วมือผมไปเรื่อยๆ จนถึงคำว่า more mode ก็จะกลายเป็น แปด เก้า สิบ นะครับ เราอยากนวดตรงไหนอยากเน้นอะไรเยอะนะครับ ในคู่มือก็จะมีบอกนะครับ หรือเราดูตรงด้านหลังของ รีโมทก็ได้ครับ มันจะมีโปรแกรม auto แปด นะครับ ถึง auto ที่ สิบแปด บอก นะครับ ว่าเน้นอะไรบ้างเป็นชื่อคอร์สมันเลย นะครับ ส่วนเก้าอี้นวดMakotoนะครับ รุ่น Boss นี้นะครับ ในตัวโปรแกรมของอัตโนมัตินะครับ จะมีเพลงด้วยนะครับ เราสังเกตจากไหนครับ สังเกตตัวโปรแกรมนะครับ มันจะมีตัวโน้ต นะครับ เป็นสีฟ้าๆนะครับ สมมติเราเลือกนวดโปรแกรม Relax นะครับ โปรแกรม Relax นี้จะมีเสียงนะครับ เพลง นะครับ อยู่ด้วย นะครับ เรามานวดตัว Stress นะครับ นะครับ มันจะมีตัวโน้ตสังเกตง่ายๆ โปรแกรมไหนถ้ามีตัวโน้ตสีฟ้าๆนะครับ แสดงว่าโปรแกรมนั้น จะมีเพลงอยู่ในโปรแกรม auto นั้นด้วย นะครับเก้าอี้ตัวMakotoรุ่น Boss นี้จะมีเพลงที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ อยู่สองโปรแกรม นะครับ ก็คือ Relax นะครับ กับ Stress นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะไม่มี นะครับ ส่วนการเปิดปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกใน อี พี ต่อไป นะครับ เราสามารถเลือกเปิดเพลงจากเครื่องหรือปิดเพลงจากเครื่องก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ